เออ นี่ค่อยน่าเล่นหน่อย เนี่ยเริ่มที่ใจแรก มาเลย
อันนี้รถไฟด้านใช่ป่ะครับ
เราเป็นไฟบุกเราเป็นไฟบุกเราเป็นไฟบุก เราจะบุกได้อยู่การ์ดเชื่อลุงเราบุกได้อยู่
ผมเล่นแทงครับวอลแทงอ่ะ
วอลแทงนี่หลานกูมาเว้ยหลานกูมาเว้ยเฮ้ยไม่โดนเหรอ เออ การ์ดข้างๆเข้ามายิงลุงการ์ด sniper ปืนพกยิงตึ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 งข้างๆศพลุงเห็นปะ
ได้ครับได้แป๊บนึง
มันอยู่ข้างๆหลังบ้าหลังปูน
ผมรู้เกินสามหัวเลยหรอก
อุ้ย เออ
ลุงซ้ายไม่ได้นี่ซ้ายก็มันจันนะ
ใครยิงกัดยิงตรงไหนอะ
อยู่ในบ้านนะครับ ไฟเข้าได้ต้องผมนะ จะไม่มีตัวมา ตอนมันกำลังมันโถม
โอเคโอเคมันโดนเก็บไป3หัวแล้ว ไม่โดนหรอ ไม่เอา
จริงเข้าง่าย ลุงมันเอาปืนจุ่มมาจากไหนกันอะ
ไอ้ที่นี่บังทำไมวะเนี่ย สายยิง โอ้โหนอกแอเรียอย่างเก่ง กูลงแล้วถ้ามึงขับอย่างนี้กูลงดีกว่า อยู่กับมึงเนี่ยสวรรค์แน่ๆ ทะลุหมดอ่ะ อ้าวเหยียบคนด้วยอ้าว ขับหลบขับหลบ
ได้แล้ว
เอาแต้มไปหลาน ไปกันหลัง หัวลั่นมาแล้วหัวลั่นมาแล้ว เฮ้ยหลังอีกตัวนึงกัดโอ้โหหลานกูเข้มหลานกูเข้มอย่าดูถูกหลานกูนะ บนบ้านครับบนบ้านมี2ตัว โอเค
มันมาโถมาลุง
มีเข้าบ้านอีกตัวนึง เจ็บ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 อยู่ตีนกัดอะ มันจะตายกัดโดนยิงไป2นัดแล้วเนี่ย วิ่งไปซ้ายมือ กัดมันอยู่ในบ้านอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง มันวิ่งมาดักแล้ววิ่งมาดักแล้ว เออมันเจ็บมันเจ็บจัดเลยโดนยิงไปเยอะ
มันเลยถังมาโถมาลุงได้อยู่
เห็นบ้าสามหัวเน้นๆกัด
ธรรมดาที่ไหน
บอกแล้วคนนี้สุดในรุ่น มาแล้วไม่ตัวนึงอะ ใครยิงกันวะ
หน้าผมลงเห็นปะ
เห็นแล้วยิงมาแล้ว ตายเป็นเบลือลูกเอ้ย กัดเข้าไปแอบในบ้านกัด ในบ้านมันได้ checkpoint อยู่ใช่ไหมในบ้านมันได้
บ้าน
point ใช่ไหมเฮ้ยเยอะเยอะในบ้านมีในบ้านมีอยู่
ได้
ตายแล้ว
รอรับกำลังยึด
มันนอนเนียน สองหัวไป ลงเข้าไปลงเอ้ยเชียงหลัง
มันกดเหรอ
รถถัง
ชนะ
ชนะ
อุ้ยเออ
ฮ่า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  จงเชื่อมั่นในศรัทธา แล้วเราจะรอดหรือเปล่า นั้น เราจะต้องเอาคืนให้ได้โอเคป่ะ
ได้ครับ อยู่ที่ทีมว่าจะได้หรือเปล่าได้ก็ได้
เฮ้ยต้องได้ดิ คือคามันเป็นเป้าคือลุงถนัดปืนเป้ากากบาทหรือเปล่าปะ
อ๋อปากกาบาทเหรอ
ใช่เพราะเรารู้ว่ามันคือตรงกลางของกากบาทหรือเปล่าไหม
อ๋อ
แต่อันเนี้ยมันเป็นแหง่งขึ้นมา ก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องช่วงไหน ถ้าเรารู้มันก็จะเล่นง่ายอ่ะ ก็ถ้ามันยิง flare กัดยิง flare ทิ้งไปเลยนะ มันทำให้รู้ตำแหน่งหรือเปล่าป่ะ flare
ไม่ไหวแล้วลุง
เหมือนกัน ไหวลุงไม่ไหวโดนเก็บเหลือเกิน มันยิงหอแตกเลยว่ะ หอแตกอ่ะ
แต่ว่าด้านขวาว่ะด้านขวาเต็มเลย
ได้ ลุงช่วยเดี๋ยวลุงช่วยเคลียร์ ไหนจริงว่ะ เนี่ยมันก็เข้ามาไซส์นี้ไม่ได้ว่ะ เพราะเรากันดีอยู่
ลุงซ้ายก็มีนะลุง
แลกลุงไอ้ส้นตีนนี่แลกกันโคตรรัว
แลกกันบ่อยมากเลย
แลก มุมก๊อตมุมก๊อต การลงการแพทย์สนามวะ
อยู่ไหน
แต่ลุงกดสั่งยิงไอ้นั่นไปอ่ะ นั่นอ่ะ V1 อ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ได้กี่ตัวแต่ได้น้อยอ่ะ
เราจะได้กี่ตัวตอนเนี้ย
ยิงไปตรงรถถังที่มันอยู่อ่ะ
อุ้ย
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 อุ้ย อุ้ย อุ้ยแต้ม 2,000 จ้ะหลอมหลอม 2,001 2,001การขอเลือดหน่อยหลอมหลอม
มีใครสั่งลุงสั่งเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ของลุงนะ ไอของพวกมันกัด โอ้ย โดนแค่4ตัวมึงยิงผิดจุด นี่ของลุง
ฟังมาพิซซ่ากำลังมา
มันรู้อ่ะ อันนี้ของลุงเนี่ยลุงอีกนัดนึงเนี่ยไม่รู้ได้กี่ตัว จุดลงมาจุด A เลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โหไปแล้วราคา
รถถังแตก แล้วลุงก็มีแต้มยิงพลุไอ้นี่กันอีกอันหนึ่งนะเนี่ย
อ๋อ
แต้มยิงเนี่ยไอ้พลุแดงเนี่ย
พี่รุ่นนี่หน่อยตัวแดงอ่ะ
เอาป่ะเอาป่ะเอาลงป่ะ
เอาดิลงเลยลงเลย
แป๊บนึงเพื่อนยิงไปแล้ว
กัน
อันนี้เป็นของเพื่อน
มันต้องกันให้สุด
ได้เดี๋ยวจัดให้ลูกร้อยพุหมดก่อน โอ้ยแต้มพอนะแต่มันยังเรียกยิงไม่ได้ ทำไมเรียกไม่ได้วะ ได้แล้ว ลงมาแล้วน่ะเต็มเต็มแล้วน่ะ
ตัวด้วย
เอาทุกอย่างอะเอา3ตัว 70 ตัวเนี่ย แล้วลุงยิงควันได้นะกัด เจ็บพิเศษ
เอาควันนี้ต้องจัดให้หมด ชนะ
ที่หนึ่งด้วยอ่ะ
ตีใครจะตีแรง
โอ้โหเราสองคนแต้มโคตรแน่นอ่ะกัดเสียดายสกอร์เราไม่ได้ที่หนึ่ง
ใช่เหรอ โอ้จบเลยเอ้ยที่หนึ่ง
เฮ้ยสกอร์ที่หนึ่งเว้ย
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
เย้ ภูมิใจ นี่ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย